ก่อนอื่นเลยหากคุณอยากชมวิดีโอรีวิวรถยนต์สุดเจ๋งแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ถูกออกแบบใหม่ให้ผสมผสานความหรูหราและความใช้งานได้อย่างลงตัว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกต้องบอกเลยว่าดูโดดเด่นขึ้นมาก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ของ Toyota ไฟหน้าเลดทรงเรียวคมเส้นสายบนฝากระโปรงที่เฉียบคมขึ้น ช่วยเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตและมั่นใจ ด้านข้างตกแต่งด้วยซุ้มล้อสีดำ ล้ออัลลอยลายใหม่และราวหลังคาที่เสริมกลิ่นอายของความแกร่ง ส่วนด้านท้ายไฟท้ายทรงยาวดูทันสมัยและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ใต้ฝากระโปรง Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือก สอง แบบ เครื่องยนต์เบนซิน Dynamic Force สองจุดศูนย์ ลิตรกำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้า และรุ่นไฮบริดที่ผสานความแรงและความประหยัดได้อย่างยอดเยี่ยม โดยรุ่นไฮบริดสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้สูงถึง สามสิบเจ็ด ไมล์ต่อแกลลอน ถือว่าประหยัดที่สุดในกลุ่มเลยทีเดียว ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกลก็ให้ความรู้สึกนุ่มเงียบและมั่นคงมาก ระบบช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ซี ของ Toyota มอบความนิ่งและนุ่มนวลขณะขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยม พวงมาลัยตอบสนองไวแต่เบามือเหมาะทั้งสำหรับมือใหม่และผู้ขับขี่ที่ชอบความสบาย ภายในห้องโดยสาร Toyota ได้ยกระดับอย่างเห็นได้ชัด ภายในตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มคุณภาพสูง เดินตะเข็บเย็บหรูหรามาพร้อมหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ปรับแต่งได้ตามใจชอบและยังมีระบบปรับอากาศแยก สอง โซน ที่ชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี-C และเบาะนั่งระบายอากาศในรุ่นท็อปอีกด้วย ที่นั่งด้านหลังก็ให้พื้นที่กว้างขวาง พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่มากกว่าคู่แข่งหลายรุ่น เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทางไกลสุดๆ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยได้แก่ L แอล อี เอ็กซ์ เอส อี และ Hybrid Limited แต่ละรุ่นก็จะเพิ่มฟังก์ชันและอุปกรณ์ตกแต่งที่แตกต่างกัน เช่นระบบความบันเทิงที่ดีกว่าล้อขนาดใหญ่ขึ้น และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน แน่นอนว่าทุกรุ่นมาพร้อม Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน ระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบตรวจจับจุดอับสายตา ด้านราคารุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ และรุ่นท็อปไฮบริดอยู่ที่ราวๆ สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ซึ่งยังคงคอนเซปต์ คุ้มค่าและเชื่อถือได้ ตามสไตล์ของ Toyota แล้วสรุปคืออะไร Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก อาจไม่ใช่รถที่แรงที่สุดหรือหรูที่สุด แต่สิ่งที่มันให้คือ ความสมดุล ที่ลงตัวระหว่างความประหยัดความสบายความสวยงาม และความน่าเชื่อถือเหมาะกับทั้งครอบครัวเล็กๆ ผู้ขับมือใหม่ หรือคนที่ต้องการรถไว้ใช้งานทุกวันแบบครบเครื่อง และอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจจากพวกเรา